สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ ใต้คลิปมีให้เช็คนะ ส่วนดูดวงส่วนตัวก็ใต้คลิปเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คนโสดครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ความรักของคุณนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยซิจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ตัวคุณเองต้องบอกเลยว่า คุณน่ะนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองหรือไม่ได้ให้คนที่มีพลังงานด้านลบอะเข้ามาในชีวิตคุณสักเท่าไหร่ คุณค่อนข้างที่จะเวลาคบคุณ คุณค่อนข้างที่จะดูให้ละเอียดสกรีนนะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะคนที่เข้ามาหาคุณน่ะมักจะมีภาวะซ่อนเร้นน่ะอย่างเช่นว่าไม่จริงใจ หรือมาคุยมาคบก็ดึงคุณไปอยู่ในภาวะรักซ้อนโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนานะคะ มักจะเจอคนไม่จริงใจ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้ามาแล้วไม่จริงใจอ่ะถ้ามาแล้วแบบดึงเราไปสู่ภาวะเสื่อมถอย คุณก็จะไม่เอาและอย่างหนึ่งตัวคุณเองอ่ะต่อให้เป็นคนที่นิ่งไม่ค่อยพูด หรืออะไรก็ตามอ่ะแต่คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกด้วยออร่าภายในนะคะ คุณเป็นคนที่น่าค้นหาเป็นคนที่น่าสนใจ ต่อให้คุณไม่ทำอะไรก็มีคนมาจีบมาชอบ มามองมาส่องคุณนะคะแต่ว่าในสิ่งที่คุณหวังเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไร แต่บอกได้เลยค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยโอกาสนะคะที่จะได้เรียนรู้ได้พบปะได้พูดคุยหรือได้สานสัมพันธ์น่ะมีในพื้นดวง เพียงแต่ว่าคุณเองอาจจะต้องไม่หลุดโฟกัสจากการคัดสรรคน เพราะตัวคุณเองมันน่าจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ที่จะมาขับเคลื่อนความสัมพันธ์ มีทั้งรักจริง มีทั้งคลุมเครือมาหาคุณด้วยมากหน้าหลายตานะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะใจคุณค่อนข้างนิ่งแล้วล่ะ ไม่ได้ฝักใฝ่ฟูมฟักความรักอะไรสักเท่าไหร่หรอก ถ้ามาแล้วจิตที่คุณสัมผัสได้ว่ารักแท้จริงใจอ่ะ คุณจะรู้ของคุณเองอ่ะ พวกคุณอ่ะ พวกชาวธาตุดินอ่ะ นั่นแหละคุณถึงจะเริ่มเปิดใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าคุณจะได้เรียนรู้เผชิญอะไรมากกว่านี้ ตัวคุณยังคงเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคิงเหรียญอะคุณเก็บเหรียญคุณดีมาก เก็บอาการดีมากนะ คุณทำแต่งานหาแต่เงินหาแต่สตังค์นะคะ รวยหมดแล้วนะคะ ชาวธาตุดินคุณรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณก็มีสเปคในใจเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีเข้ามาให้คุณพิจารณาอยู่นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นข่าวดีพูดคุยแบบช้าๆสไตล์พวกคุณนั่นแหละนะคะ แต่มั่นคงนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงของเขาหรือเธอคนนั้น หรือตัวคุณเองก็โดดเด่นเขาก็โดดเด่นนะคะ มาแล้วมาเป็นเดอะซันของกันและกันมาเปลี่ยนแปลง จากเดิมที่ดีปกติก็ดีมากกว่าเดิม เกิดความรุ่งเรือง เกิดความสำเร็จ เกิดข่าวดีเรื่องราวดีๆ เกิดความสร้างสรรค์เข้ามาในความสัมพันธ์ มีโอกาสได้แฟนเด็ก หรือคนคนนั้นหน้าเด็ก หรือคนคนนั้นเลเวลน้อยกว่า แต่เป็นคนฉลาด เป็นคนมีออร่านะคะ เป็นคนน่าค้นหา เป็นคนที่น่าสนใจ หรือเป็นคนสำคัญในสังคมของเขานะคะ ซึ่งคุณเองน่ะ คุณคิด ถ้าสมมติคุณเป็นระดับผู้บริหาร หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือทำงานอิสระอะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ การธนาคาร การเงิน การบัญชีใดๆของคุณน่ะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไปเจอใครก็ตามอยู่บนโต๊ะตัวเองอะอยู่หน้าจออะ คุณเชื่อไหมเดี๋ยวภารกิจหน้าที่การงานจะมา หรือถ้าคุณมีกิจการร้านค้า เขาอาจจะเป็นลูกค้าที่น่ารักของคุณ ไม่ได้น่ารักเฉพาะนิสัยนะ หน้าตาก็น่ารัก กิริยาก็น่ารักด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคนคนนี้ ลักษณะโดดเด่นเขาหรือเธอคนนี้คือผู้ใด มีโอกาสเป็นชาวพฤษภลัคนาราศีพฤษภเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนธาตุดินเหมือนกันกับคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะนะคะ เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล เป็นนักเรียนนอก เป็นสายอินเตอร์ เป็นคนที่อาจจะมาทางสื่อโซเชียลได้นะคะ เป็นคนที่มีดีแต่ไม่อวดดี อาจจะทั้งโปรไฟล์ยอดเยี่ยม แต่ทำตัวแบบปกติเฉยๆมาก ไม่ได้แบบแสดงตัวว่าแบบจบอะไรมาทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่คนนี้จะไม่ค่อยอวดนะคะ มีโอกาสเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลธาตุไฟได้ค่ะ เมษสิงห์ธนูแต่โดดเด่นที่พฤษภ ธาตุดินเหมือนกันค่ะ เด่นที่พฤษภแล้วก็มีกันมังกรตามมา ธาตุไฟด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูคนคนนี้นะคะ เจอจากภารกิจหน้าที่การงาน การดีลงานอาจจะเป็นตัวบุคคลเข้ามา การเรียนก็ได้นะคะ การสื่อสารออนไลน์ที่มีในเรื่องของสาระสำคัญ การเงินการงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ติดต่อกันในเรื่องของธุรกิจการงาน การศึกษา การเจรจาต่างๆ ที่มีความจริงจังซีเรียส คือเขาก็จริงจัง คุณก็จริงจังในแบบของคุณ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่ารักใครรักจริง คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงต่อให้อายุเท่าไหร่ ต่อให้หน้าเด็กแค่ไหนก็ตาม ต่อให้จะแบบ มองดูแล้วแบบ เหมือนดูเป็นเด็กอะแต่จริงๆเขาไม่เด็กนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเขาแบบล้ำเลิศมาก และเป็นคนที่ full option ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดูแล้วแบบน่าจะมีทางเลือกเยอะ แต่คุณก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาจะมาเลือกคุณ ก็เพราะคุณดีไง คุณดีเสมอกันไง คุณมีค่าคู่ควรเท่ากัน เดี๋ยวดูสิคุณคนนี้เขาจะ take action อะไรมากกว่านี้ มีการมาปรึกษาหารือนะคะ มีการมาหยอดคำหวานเล็กๆน้อยๆถ้ายังไม่หยอดนะ คือเขาเป็นคนจริงจังเนาะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนจริงจัง ทีนี้เวลาพูดน่ะ คำพูดมันจะสื่อได้นิดนึงว่าเขามีความพิเศษกับคุณ การแสดงออกรอยยิ้มแววตา การมาอุดหนุน <laughs> การมาขอคำแนะนำ มันจะมีความพิเศษ มันจะมีความ appreciate ในกันอ่ะ เขาจะมีความอวยคุณมากอ่ะ เขาจะมีความนิยมชมชอบในตัวคุณ จะพยายามเข้าหาคุณ มาปรึกษา มาดีลงาน มาขอคำแนะนำ หรือถ้าเป็นลูกค้าก็จะมาอุดหนุนนะคะ หรือถ้าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็จะหมั่น ส่งรูปส่งข้อความแชทมากดไลค์ มาทำอะไรก็ได้เพื่อมาแสดงตัวว่าตัวเขาเองสม่ำเสมอ ระยะทางไม่มีผลสำหรับคู่นี้สำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วก็นะคะมีความน่ารักนะคะมีความกล้าที่จะ เข้าหาคุณมีความกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวเองในด้านที่น่ารัก อาจจะชวนคุณไปนัดเดทไปทานข้าวไปทานกาแฟ หรือถ้าคุณเปิดร้านอยู่แล้ว เป็นร้านอาหาร food and beverage เบเกอรี่ใดๆเขาก็จะมาเป็นลูกค้าที่น่ารัก คนคนนี้มีโอกาสรักน้องหมาน้องแมวด้วย หรือคุณเองก็อาจจะรักน้องหมาน้องแมว รักธรรมชาติจะมีความคล้ายกัน มีความคล้ายสองอย่างที่เห็นได้ชัดคือความเป็นผู้ใหญ่ ความนิ่งทั้งคู่ และมีความน่ารักน่าเอ็นดูมุ้งมิ้งเฉพาะกิจทั้งคู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนคนนี้ลืมบอกไปมีความเป็นคนรักต่างวัย ทางไกล แล้วก็เป็นคนที่คุ้นเคยกัน มีความคุ้นเคยกึ่งเป็นคนใหม่ นะคะหรือเป็นคนคุ้นเคยที่เห็นกันมานานแล้วมาเริ่มสัมพันธ์เป็นรักใหม่รักนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคนคนนี้อยากจะบอกอะไรคุณ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจวางท่าดีเขาจะค่อยๆเข้ามา มามอบถ้วยให้กับคุณนะคะ การมานี่ก็จะแบบ คุณอาจจะต้องเล็งดีๆนิดหนึ่งเพราะคนคนนี้เขาจะเหมือนแสดงออกว่าแบบพิเศษกับคุณแล้วก็เหมือนชะงักไป ไม่ใช่ว่าเขามีคนอื่นทางเลือกอื่น แต่เขามีความเขินๆน่ะ คือเขาอาจจะชอบคุณมากอาจารย์ว่า คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ว่า เหรอจริงเขาชอบคุณมากจริงๆ เพียงแต่ว่าคนคนนี้ด้วยความที่อยู่ในสังคม การอบรมการเรียนรู้มาเนี่ย ปลูกฝังให้ดูเป็นผู้ใหญ่ให้ในอาชีพให้มีความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะมีอาชีพเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจคุณหมอ อาจารย์หรือนักอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่มันเป็นความน่าเชื่อถืออ่ะมันก็เลยบุคลิกก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆเขามีความเป็นธรรมชาติน่ารักแบบวัยรุ่นหรืออะไรก็ตามนะคะ มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษได้มีโอกาสเป็นชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูโดดเด่นเข้ามา ไฟก็โดดเด่นเข้ามา จะเข้ามาค่อยๆคืบคลานเข้ามาในชีวิตคุณมาคุยมาถามมาปรึกษาหารือมาอุดหนุนสินค้าคุณ นะคะ ในบางครั้งบางตอนเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้ก็ส่องคุณนะ คือเขาส่องเองเขาก็ไม่สบายใจ เพราะเขาก็ดูคุณไม่ออก สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขารอคอยเขาอยากมีแฟนในลักษณะที่น่านับถือที่น่าเชื่อถือที่ดูใจดีใจเย็นเหมือนคุณ ที่ดูไม่เจ้าชู้เหมือนคุณนะเอางี้กัน เขาอยากศึกษาดูใจคุณแล้วเขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา เขาเป็นเด็กอันถือเหรียญนี่ก็จริงแต่เขามีหนังสือนะ เขามีหนังสือมาแสดงว่าเขาเป็นคนมีศักยภาพมีความรู้มีสติมีปัญญานะเป็นผู้มีปัญญานะเป็นเด็กมีปัญญานั่นหมายความว่าเขาอ่ะคิดว่าเขาอ่ะเป็นคู่ที่ดีของคุณได้มาเริ่มต้นไม่อยากทำให้คุณเสียเวลาและมีความหนักแน่นแม้จะมีเหรียญเดียวแต่เหรียญนี้เขาก็หนีบไว้อย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มองดูว่าเขาเองอาจจะมีความกังวลที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเอ๊ะอายุห่างกันหรือคุณจะมองเขาเด็กไปไหม หรือคุณอาจจะไม่ชอบเด็กไหมอะไรอย่างเงี้ยคำว่าเด็กในที่นี้มันไม่สามารถครอบคลุมความดีของคนได้สำหรับอาจารย์นะ มันจะเด็กมันจะแก่มันจะยังไงแล้วยังไงล่ะถูกไหมอ่ะถ้าเป็นคู่เราถ้าเขารักเราถ้าเขาเกื้อกูลเราอ่ะ ถ้ามันใช่อ่ะ ถูกป่ะเราจะเอาอายุมา ตัดสินพิพากษาความดีงามความเป็นรักแท้ของคนเหรอถูกไหมคะเดี๋ยวรู้ใช่ว่าคนคนนี้นะคะเขามาเกื้อกูลอะไรคุณบ้าง มาพัฒนาความสัมพันธ์มาส่งเสริมภารกิจหน้าที่การงานให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดวงเสริมกันน่าดู แสดงว่าศีลเสมอบุญเสมอนะคะคนนี้นะคะ มาเริ่มต้นมาเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันเบื้องบนจัดสรรมาจริงๆตัวคนก็ จัดสรรออกแบบความรักตัวเองมาเหมือนกันพอคุณเห็นกันเนี่ยความรู้สึกนะเขาอยากจะบอกว่าคุณนะใช่ อันนี้แหละคนนี้แหละที่อยากได้ที่อยากมีแบบนี้เลย ต้องเป็นคนนี้คนนี้เท่านั้นน่ะนะคะ อยากแต่งงานอยากเป็นแฟนอยากคอมมิตเมนต์แต่งแบบไหนก็ได้จะเอาแบบว่ากลางแจ้ง outdoor indoor ในโบสถ์ใน วิหารได้หมดนะคะอยาก คือเรียบง่ายค่ะคนคนนี้เขาเป็นคนเรียบง่ายมาเกื้อกูลคือมาเป็นคู่แท้ คนนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อรัก เท่านั้นมาส่งเสริมเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่บุญคู่บารมีมาส่งเสริมภารกิจหน้าที่การงานมาต่อยอดภารกิจคุณมาเป็นหุ้นส่วนการงานได้ไม่ทะเลาะ ไม่โกงคุณแน่นอนเอางี้แล้วกันถ้าคุณจะไปหุ้นกับใครคุณคิดให้ดีๆแต่ถ้าคนนี้มาเป็นแฟนคุณนะโอ้โหรวยนะคะแล้วก็เจริญก้าวหน้าส่งเสริมกันดีนะคะ เขาจริงจังเขาพร้อมที่จะฟันฝ่าทุกอย่างพร้อมที่จะปกป้องคุณพร้อมไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ก็ตามเขาพร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาเป็นมันสมองหรือปกป้องคุ้มครองออกหน้าแทนคุณได้ นะคอยช่วยเหลือดูแลเวลาคุณป่วยไข้ไม่สบายคุณคิดอะไรไม่ออกคุณเครียดเขาจะคอยเป็นคนที่ support ตรงนี้ให้นะคะ The Sun ก็มาอันนี้ก็ The Sun ที่คุณอันนี้ก็ The Sun ที่เขา นั่นก็หมายความว่า The Sun ของกันและกัน อันนี้ก็มี4ดอกแล้วนี่ก็4ดอกคุณบุญเสมอศีลเสมอกันค่ะ คนนี้น่าจะเด็กคุณน่าจะโตกว่านิดหน่อยหรือถ้าไม่โตกว่านิดหน่อยหรือโตกว่าเยอะแต่คุณก็มีความเป็นวัยรุ่นน่ะ คุณจะมีความทันสมัย อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญสำหรับคุณคุณจะมีความทันสมัยตลอดเวลาแล้วคนนี้มาเกื้อกูลคุณมาต่อยอดกันละกันนะคะการเกื้อกูลทีนี้ขอดูข้อควรระวังในความสัมพันธ์หน่อย อย่าบอกว่าไม่ชอบเด็ก อย่ารำคาญเด็ก อย่าไม่รักเด็ก แล้วก็อย่าแบบเงียบจนเกินไปนะคือด้วยใดๆก็ตามข้อควรระวังตรงนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเอาวัยเอาอายุของใครมาตัดสิน โอเคแหละ อายุมันก็มีผลในเรื่องของแกปเนาะ เรื่องของช่องว่าง แต่เราก็ต้องพิจารณาเป็นเคสเคสไปไงเนาะ บางคนที่เขาเป็นเด็กฉลาดสร้างสรรค์นิสัยดีน่ารักมันก็มีเนาะ เนี่ยค่ะ อยากให้คุณใจดีอ่อนโยนนะคะ ส่องค่ะ ส่องกันเข้าไปค่ะ ข้อควรระวังถ้าไม่มั่นใจว่าเด็กเนี้ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะเด็กสร้างบ้านไหมส่องเลย ดูเลยพิจารณาเลยหาที่ปรึกษาเลยค่ะ ดูดวงก็ได้หาที่ปรึกษา อะไรนักโหราศาสตร์นักหมอดูอะไรของคุณน่ะดูเลย หรือถ้าคุณคาใจ คุณก็นัดเดทนัดเจอหรือดูหรือลองใช้ชีวิต activity ร่วมกันไปอะไรอะทานข้าว ไปทำบุญไปในสไตล์ของพวกคุณน่ะ ลองดูเพื่อให้มันรู้ว่าพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยไปแล้วคนนี้ใช่คู่ฉันหรือเปล่า นิสัย match กันไหม มันมีอะไรที่มันแบบเป็นไปไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คุณอะ weight น้ำหนักชั่งน้ำหนักให้ความ balance ให้ความเป็นธรรมกับทุกอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้น มีเหตุมีผล อีโก้เก็บไว้ก่อน ดูได้ส่องได้พิจารณาได้ พิสูจน์ได้ และเดี๋ยวก็ได้ผลลัพธ์อะแต่ดูแล้วอะอยากให้คุณทำอะไรให้มันสิ้นสงสัยให้มันเป็นธรรมอย่าไปคิดเองเออเองว่าอุ๊ยเด็กกว่าต้องมีคนคุยเยอะแน่เลย มีคนอื่นมาชอบจีบเยอะแยะอะไรเงี้ยถ้าไม่สบายใจเราในฐานะเนาะที่เราสามารถให้ความแฟร์กับตัวเองได้เราก็คุยเคลียร์กันไปเลยเนาะแต่สิ่งหนึ่งก็คืออยากให้คุณให้โอกาสกับตัวเองก่อนลองดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมว่าคุณควรจะ ทำอย่างไรให้ดี คุณน่ะ อยู่กับตัวเองจนมีความสุข ถึงแม้คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ในความนิ่งของคุณก็ตามมีคนมาชอบมาลายล้อมมีบริวารเยอะแยะ มีลูกค้ามาติด มีเพื่อนๆพนักงานมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรมาเอ็นดูคุณ มามอบความรักให้กับคุณ มันเหมือนคุณชินกับการโสดเนาะเหมือนคุณอยู่ได้อะไม่มีใครฉันก็อยู่ของฉันไป ฉันก็ทำงานของฉันไปไอเดียเยอะแยะฉันต้องไปทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ว่า อันนี้ก็เด็กดาบ อันนี้ก็เด็กดาบ มันจะมีปัญหาเรื่องของอายุและการสื่อสารนะอาจารย์ไม่อยากให้คุณแบบ ตัดสินใครเพียงเพราะอายุหรือในเรื่องของคิดไปก่อนพิพากษาไปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณยึดถือความถูกต้องความเป็นธรรมกับคนที่กำลังจะเข้ามาและตัวคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างคือโชคชะตา มีโอกาสเป็นคนคุ้นเคยคนเก่าก่อนหน้านี้มา คนรู้จักมาก่อน คนรู้จักที่อยู่ใกล้ตัว คนรู้จักที่อยู่ทางไกลมีโอกาสหมด เพราะดวงชะตาของคุณมันเปิด มันมีออร่านะคะ ในการดึงเนื้อคู่เข้ามา ถ้าเข้ามามากกว่าหนึ่ง คุณต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน แต่อาจารย์ดูแล้วมันไม่ได้มาเยอะแยะหรอก ตัวหลอกตัวปลอมเนี่ยมันก็เวียนว่ายอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว แต่ที่ใช่เนี่ยกำลังจะเข้ามาหรือกำลังแสดงตัวแล้วนะคะ มาจีบมาชอบถ้าคุณชอบเขา คุณก็แสดงออกบ้างอย่าเป็นก้อนหินนักเลยชาวธาตุดิน คุณนิ่งความนิ่งของคุณมันมีเสน่ห์มันเย้ายวนมันน่าค้นหามันอยากศึกษามันอยากเรียนรู้ มันมั่นคง แต่นิ่งจนอีกฝ่ายหนึ่งท้อมันก็ไม่ไหวนะเขาคือบางทีเขาพยายามเข้าหาคุณ 70% แล้วอีก 30 คุณช่วยพยายามแสดงออกได้ไหมว่าเขาใช่คนที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คิดว่าเป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นกัลยาณมิตรอะไรก็บอกเขาไปก็บอกไปว่าอะไรโฟกัสอะไรนึกออกไหมคะอยากให้คุณอ่ะชัดเจนแต่ถ้าคุณรู้สึกดีรู้สึกชอบคุณก็ไม่ต้องเก็บงำความรู้สึกนั้นไว้ให้มากมายหรอกฟังเสียงหัวใจตัวเองหน่อยรู้เท่าทัน เสียงข้างในหน่อยว่าจริงๆฉันก็ชอบเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงออกบ้างว่าพิเศษเล็กพิเศษน้อยก็ทำไป เห็นไหมคะเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะมีการเดินทางไปมาหาสู่ไปเยี่ยมไปเยือนไปวิสิตกันหรือพัฒนากันตามกาลเวลาดีงามทุกอย่างดวงอาทิตย์ก็ขึ้นมาคุณทั้งคู่นะดวงมันอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลกันค่ะอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แม้จะไม่ค่อยพูดส่วนใหญ่พวกคุณก็ไม่ค่อยพูดอะไรไร้สาระกันเนาะ ชอบส่องกันก็มีกดไลค์บ้างก็มีอะไรแสดงตัวบ้าง แต่อาจารย์เชื่อว่าฝั่งทางโน้นน่ะเขาจะพยายามเข้าหาคุณ 70% คุณพยายามแค่ 30 คือก็อย่า 30 เลยเนาะก็ให้มันมากกว่านั้นให้มันเสมอภาคกันหน่อยเนาะเพราะท้ายที่สุดคุณทั้งคู่เมื่อใดก็ตามที่ได้เริ่มต้นที่ได้รักกันมันจะมีในเรื่องของลัคกี้ความโชคดี คุณทั้งคู่เป็นความโชคดีของกันและกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปคู่นี้กันหน่อยจะออกมาในรูปแบบไหนในครึ่งเดือนนี้ เป็นคนสำคัญมีหัวใจมีความอิ่มเอมมีความสมบูรณ์คุณทั้งคู่บุญเสมอศีลเสมอกันแล้วได้เจอกันและได้เวลาที่จะเริ่มต้นหรือได้สานสัมพันธ์กันแล้ว นะคะแล้วก็ มันเป็นการหยุดอยู่ที่กันและกัน มองอยู่ที่กันและกันแล้วก็หวงแหนเห็นคุณค่าในกันและกัน นะคะ แล้วก็ มันมีความพยายามในความสัมพันธ์แต่ความพยายามนี้มันงอกเงยนะ มันไม่ได้เหนื่อยฟรีไม่ได้เหนื่อยเปล่านะคะแล้วก็บทที่ความสัมพันธ์ที่เขาจะเข้าหาคุณแสดงตัวแสดงตนแสดงใจเนี่ย คุณจะเห็นมากขึ้นน่ะเขาจะแสดงให้คุณเห็นมากขึ้นท้ายที่สุดคุณทั้งคู่เป็น10ถ้วยค่ะ รักเติมเต็มเป็นครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวคู่ของคุณเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคนะบอกไปให้เห็นชาวธาตุดินนั่งเฉยๆไม่หือไม่อือไม่พูดเนี่ยโชคดีนะเนี่ยได้แฟนดีได้คู่ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันหน่อยมีอะไรอยากจะบอกคุณจักรวาลอยากจะอวยพรอยากจะบอกอะไรเตือนสติคุณบ้างไหม Success ค่ะมาก็สำเร็จเลยนะคะคุณจะมีความสุขสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอนถ้าคุณยังมีความศรัทธาความเชื่อในจักรวาลในเบื้องบนในความดีงามในความเป็นจริงของคุณอยู่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะที่ผ่านมาเจอแต่อะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่ใช่แต่ถ้าท่านไหนมันมีเข้ามาหลายคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะอะไรที่ไม่ใช่เราก็ปฏิเสธไปเป็นธรรมชาติมีมารยาทต่อกันแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่าเพิ่งคิดว่าไม่ชอบเด็ก คนเนี้ยไม่ใช่ไม่ดีอย่าเพิ่ง พิจารณาให้ถี่ถ้วนใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ ค่อยๆทบทวนนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ มันมีผลดีอย่างไรมันเป็นผลดีกับคุณอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อความ Love Message กันหน่อยนะคะมีอะไรให้คุณ แอบมองแอบส่องอาจารย์ว่าส่องกันทั้งคู่แหละก็ส่องกันตลอดแล้วมันต่างคนต่างชอบกันนะเนาะเขาก็ส่องคุณคุณก็ส่องเขานะคะ คำว่าเจ้าชู้นะที่ผ่านมาเจอแต่คนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะถ้าจะมาเจอเจ้าชู้อีกแต่อาจารย์เชื่อว่าครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนครั้งเดิมแล้วนะเนี่ยขอให้เราเป็นคู่กันจริงๆคุณทั้งคู่มีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ นะแล้วก็ นะคะ ต่างฝ่ายนะคะ in love ค่ะคิดถึงกันคิดถึงกันแต่ไม่ค่อยพูดแต่อาจารย์เชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแสดงออกมากขึ้นแล้วล่ะนะเดี๋ยวเราดูข้อคำเตือนกันหน่อยนะว่ามีอะไรให้เตือนเสี่ยง ความรักเนี่ยมันอยู่ที่การเสี่ยงแต่จริงๆอาจารย์เชื่อว่าในครั้งนี้มันไม่มีใครเป็นเหยื่อมันไม่มีใครเป็นนักล่า หรอกนะคะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าความรักของคุณเนี่ยคุณไม่อยากจะเสี่ยงกับคนที่หวือหวาเนาะคนที่ดูแล้วไม่มั่นคงไม่จริงใจและสุดท้ายค่ะเปี่ยมพลัง อันนี้มาแบบแบตเต็มอะค่ะมาด้วยความเต็มใจมาเติมเต็มมาเป็นความรักที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าภาวะของคุณนะเวลาคุยกับใครมันก็อยู่ในภาวะเสี่ยงอะตัวคุณเองไม่ฝักใฝ่ในการผิดศีลธรรมไง กลัวมากที่คนอื่นจะยัดเยียดความแบบเป็นมือที่สามให้อะเนาะแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วขอให้คุณน่ะนะคะ เชื่อมั่นในความดีงามเชื่อมั่นในโชคชะตาเชื่อมั่นในเบื้องบน เชื่อมั่นในความรักว่ามันยังคงสวยงามอยู่ในคู่แท้ของคุณที่มีบุญเสมอศีลเสมอกันนะเป็นกำลังใจให้นะคะชาวธาตุดินหากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ คอมเมนต์แล้วขอบคุณมากๆส่วนจะบริจาคสนับสนุนช่องในปุ่ม Super Thanks ก็ขอบคุณมากด้วยเช่นกันนะคะส่วนการดูดวงส่วนตัวเนาะให้อาจารย์สื่อจิตแบบละเอียดก็ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวถ้ามีเวลามีบุญสัมพันธ์กันก็ได้เป็นแสงสว่างเกื้อกูลกันละกันก็สู้ไปด้วยกันเนาะอาจารย์ก็ยินดีที่จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์นะคะในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบวกกับเซนส์บวกกับการ พรแสวงพรสวรรค์ต่างๆใดๆก็ตามส่งเสริมให้คุณได้รู้ความจริงและประสบความสำเร็จนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ